ฝั่งเมืองเลยลากบอลมาแล้วผ่านผู้รักษาประตูจะยิงเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมเรา เราวิ่งตามมาโดยที่เราไม่ท้อเลย
คิดแค่ว่าไม่ให้บอลเข้าประตู
อืม
ครับ ทำยังไงก็ได้ไม่ให้บอลเข้าประตูครับผม
อืม
เป็นความมุ่งมั่นอยู่แล้วครับ สำหรับตัวผมเองแล้วก็ในทีมด้วยเงี้ยน้องๆครับ
ครับ ความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าเราเราเปลี่ยนตัวลงมาช้าเกินไปไหมตัวเอง
ครับก็ มันเป็นเกมครับคือผมก็ ก็เปลี่ยนลงมาช้าก็ไม่เป็นไรครับคือเรามีหน้าที่เล่นเปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนลงมาให้เล่นเราก็ตามตามแท็กติกนะครับผม ครับ
พูดถึง ทีมของเมืองเลยยูไนเต็ดบ้างครับวันนี้เกมรุกเป็นยังไง
ก็เมืองเลยถือว่าเกมรุกดีครับก็คือเราก็ต้องกลับไปแก้ แก้จุดพลาดเล็กๆน้อยๆที่เราพลาดเพราะว่า เราก็ต้องยอมรับว่าเมืองเลยเขามีประสิทธิภาพศูนย์หน้าอย่างเงี้ยครับอย่างอาบูบาก้าอย่างเงี้ยครับก็เป็นศูนย์หน้าต่างชาติที่มีความแข็งแรงความเร็วอะไรเงี้ยครับ
โอเคฝากถึงแฟนบอลยโสธร
ก็ฝากถึงแฟนบอลยโสธรนะครับแมตช์ต่อไปวันที่สิบเจ็ดนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของชัยภูมินะครับก็ฝากแฟนบอลชาวจังหวัดยโสธร ทุกๆคนนะครับไปชมไปเชียร์กันที่สนามสวนพญาแถนนะครับ สิบหกนาฬิกานะครับ ครับผม
โอเค รอครับ